พระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ถึงคราวของขึ้นหัวเราะสุดๆหลังถูกเกรียนที่ไหนไม่รู้เข้ามาด่าหยาบด้วยถ้อยคำที่รุนแรงอีกทั้งยังลามไปถึงบุพการีจนเจ้าตัวสุดจะทนแคปข้อความดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่าไอชิบหายปล่อยผ่านหลายรอบแล้วนะโดยข้อความดังกล่าวที่เขียนถึงเข้มมีดังนี้บักโง่บักจาบักปัญญาอ่อนมักบ่เข้าสังคมบักบุกเข้าสังคมเอ้ยกลัวบักเข้มนี่เป็นอย่างอ่อนขันแม่มึงตายมึงก็ตายตามแม่มึงเนาะบักเข้มเอ้ยลูกแง่หมูส่วนไปใส่ก็บ่ไปโอ้ยบักลูกติดแม่เอาแม่นำหน้าถ้าบ่มีแม่มึงก็คงบ่ได้เป็นดาราเนาะงานนี้นอกจากจะทำให้พระเอกหนุ่มหัวร้อนแล้วยังทำให้แฟนคลับไม่ทนเช่นกันเพราะแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวจำนวนมากเช่น oh my god ถ้าเล่นแม่เราก็ต้องเล่นแม่งกลับนะคนคอมเมนต์นี่มีปมด้อยแน่ๆตอนเด็กๆคุณเข้มไม่เล่นกับเพื่อนคนนี้หรอคะดูฝังใจจังเลยโอ้ยหมายศาลต้องเข้าแล้วค่ะแบบนี้กล่าวถึงคุณแม่ไม่ดีเลยค่ะและเอาเลยค่ะจัดหนักเลยค่ะ